สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเคยครับกับช่อง บิโอเล่ Channel วันนี้ขอเสนอข่าวภาคค่ำประจำวันที่ 31 มีนาคม ปีศาจแดงแจ้งเมสัน กรีนวูดซีซั่นนี้ยังลงซ้อมไม่ได้ทางด้านเมสัน กรีนวูดกองหน้าดาวรุ่งของปีศาจแดงต้องเผชิญกับความไม่แน่นอนกับอนาคตของตนเองแม้หลุดพ้นจากคดีก็ตามแต่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะยังไม่ไฟเขียวให้ลงซ้อมจนสิ้นสุดฤดูกาลนี้โดยต้องรอให้สอบสวนได้ข้อสรุปก่อนเดลิเมลสื่อแดนผู้ดีรายงานว่าเมสัน กรีนวูดกองหน้าดาวรุ่งได้เข้าพูดคุยกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพื่อให้เขาได้กลับมาลงสนามให้เร็วที่สุดแต่ได้รับข่าวแจ้งว่าจะไม่ได้รับอนุญาตให้กลับมาฝึกซ้อมจนสิ้นสุดฤดูกาลนี้เนื่องจากการสอบสวนเป็นภายในยังไม่เสร็จสิ้นแม้จะพ้นผิดจากคดีมาแล้วก็ตามและยังไม่แน่ว่าซีซั่นหน้าจะได้กลับมาซ้อมหรือไม่ ดาวเตะวัย 21 ปีถูกพักงานมานานเกินกว่า 1 ปีแล้วนับตั้งแต่ถูกตั้งข้อหาพยายามข่มขืนทำร้ายร่างกายและกักขังหน่วงเหนี่ยวแฟนสาวอย่างไรก็ตามเมื่อต้นกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาสำนักงานอัยการสูงสุดได้ตัดสินใจไม่ฟ้องคดีดังกล่าวแล้วเนื่องจากพยานสำคัญถอนตัวและมีหลักฐานใหม่หักล้างข้อหาดังกล่าวขณะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ประกาศต่อว่า สโมสรจะดำเนินการตามกระบวนการของตนเอง ก่อนที่จะดำเนินการขั้นตอนต่อไปที่เกี่ยวกับอนาคตของกองหน้ารายนี้ตามรายงานของสื่อแดนผู้ดีเมสัน กรีนวูดได้เข้าหารือกับทางสโมสรแต่สุดท้ายก็ได้รับคำตอบว่าจะไม่อนุญาตให้นักเตะกลับไปฝึกซ้อมจนกว่าจะจบฤดูกาลหน้าอย่างเร็วที่สุดรายงานยังอ้างด้วยว่าเวลานี้ภายในสโมสรมีความแตกแยกเกี่ยวกับการกลับมาของกรีนวูดเนื่องจากทีมงานบางคนในฝั่งของทีมฟุตบอลเชื่อว่านักเตะรายนี้ควรได้รับโอกาสเป็นครั้งที่2ในขณะที่คนอื่นๆในแผนธุรกิจการค้ามีความกังวลเกี่ยวกับความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นกับแบรนด์ของสโมสรโดยเฉพาะบรรดาสปอนเซอร์ต่างๆที่มองว่าการกระทำที่เกิดขึ้นเป็นภาพลักษณ์ที่ไม่ดีทั้งนี้เรดเดวิลได้รับข้อเสนอยืนยันดาวยิงชาวผู้ดีจาก2สโมสรในลีกตุรกีแต่พวกเขายังไม่ได้เต็มใจที่จะอนุมัติข้อตกลงใดๆจนกว่าการสอบสวนจะเสร็จสิ้นเรียบร้อยโดยสัญญาฉบับปัจจุบันของกรีนวูดมันจะหมดลงในปี 2025 จึงยังไม่แน่ใจว่าอนาคตของเจ้าตัวจะเป็นอย่างไรต่อไปซึ่งตัวแทนของนักเตะได้ออกมาเรียกร้องกับฝ่ายบริหารสโมสรให้รีบตัดสินใจไปในทิศทางใดทิศทางหนึ่งจะได้มีความชัดเจนมากขึ้นสำหรับเมสัน กรีนวูดก็ฝากด้วยนะครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดข่าวสารดีๆจากทางช่องเราสำหรับคลิปนี้ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ